สวัสดีครับทุกท่านครับมาติดตามการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกับผมแชมป์พฤทธิคุณนะครับก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหววงการข่าวสารฟุตบอลได้นะครับผ่านทางเพจนะครับ Big Match นะครับก็ BIGMATCH เลยนะครับรวมไปถึง LINE แอดที่จะเข้ามาพูดคุยกันรวมไปถึงมีกิจกรรมดีๆแจกของรางวัลกันมากมายนะครับผ่านทาง LINE แอดนะครับ @bigmatch168 แล้วกันนะครับ FIFA Day ต่อเนื่องนะครับแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ใช่ในโซนของยุโรปแล้วก็โซนของเอเชียที่เราได้ติดตามกันสักเท่าไหร่นะครับก็จะมีอเมริกาใต้รวมไปถึงทางด้านของโซนแอฟริกันด้วยนะครับผมฝากแอฟริกันไว้2คู่แล้วกันเพราะว่าถือว่าเป็นคู่ใหญ่ที่เรียกว่าน่าสนใจแล้วก็มาเจอกันเนี่ยนะครับ คู่ชิงของแอฟริกันคัพออฟเนชั่นมาเจอกันครับอียิปต์เจอกับทางด้านของเซเนกัลนะครับอียิปต์เองเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนแปลงกุนซือ จากคาร์ลอสเคลอสเนี่ยนะครับขออภัยทางด้านของคาร์ลอสเคลอสเนี่ยจะไม่มีทางด้านของอาเมดเอกาซี่นะครับกองหลังที่ติด บาดเจ็บนะครับแล้วก็เพิ่งถอนตัวออกไปเมื่อ2วันนี้เองนะครับแต่ก็น่าจะมีในส่วนของโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับมัสฟาโมฮัมเหม็ดจากกาลาตาสลายรวมไปถึงโอมามามุสนะครับดาวเตะของสุกาดอีก1คนนะครับก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับในเกมรุกนะครับตรงกลางมีโมฮัมเหม็ดเอลเลนี่นะครับฮัมดีฟาทีรวมไปถึงอาเมอร์อัลซูรายานะครับทำเกมในขณะที่ผู้มาเยือนเนี่ยไม่มีอะไรที่จะแทบจะเปลี่ยนจากชุดแชมป์ คัพออฟแอฟริกันล่าสุดเลยนะครับก็ พวกชิกุยาเต้นะครับนอมปลิสเมนดี้ทางด้านของ อิลิซาเกนะครับก็ยังอยู่พร้อมรวมไปถึงซาดิโอมาเน่นะครับพร้อมเลยทีเดียวนะครับแนวรับก็มีทางด้านของคาริดูคูลิบาลี่นะครับกับอับดุลดิยาโลนะครับตรงกลางก็ชิกุยาเต้เนี่ยครับรวมไปถึงนอมปลิสเมนดี้นะครับแนวลุกบูลาเยเดียฟามาล่าดีดีอูจับคู่กับทางด้านของซาดิโอมาเน่ ขุมกำลัง เซเนกัลดูดีกว่านี้นิดนะแต่การบุกมาชนะ อียิปต์ในบ้านก็ไม่ใช่เรื่องง่ายผมว่ามองว่าเกมคู่นี้มีโอกาสออกเสมอสูงครับ มีโอกาสออกเสมอสูงแต่ ลึกๆหากว่าจะมีผู้ชนะเนี่ยอาจจะเป็นทีมเยือนเซเนกัลด้วยคุณภาพผู้เล่นที่ดูดีกว่าแต่อย่างไรก็ตามโมฮัมเหม็ดซาร่าก็มีความอันตรายรวมไปถึงการเล่นในบ้านแบบนี้นะครับผมมองว่าคู่นี้น่าจะออกเสมอนะรักพี่เสียดายน้องเลยคู่นี้ดีทั้งคู่เลยทีเดียวนะครับน่าจะออกเสมอครับในส่วนของ อีกคู่หนึ่งครับก็เป็นคู่ใหญ่เลยกาน่าเจอกับไนจีเรียครับคู่นี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าทางด้านของกาน่าเองเนี่ย4เกมหลังสุดไม่แพ้ใครมาเหมือนกันนะครับผู้จัดการทีมออตโต้แอดโดนะครับตัวผู้เล่นก็จะมีจอร์แดนอายิวนะครับยืนค้ำเป็นหน้าเป้านะครับมีเฟลิกเอเฟกิยานะครับที่เป็นดาวรุ่งจากโรม่าถูกเรียกติดทีมชาติชุดนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็น่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยรวมไปถึงมีทางด้านของโจเซฟเป็นชิลนะครับก็น่าจะได้ลงเล่นเช่นเดียวกันแล้วก็อีกคนหนึ่งน่าจะเป็นดาวเตะจากอาแจ็คก็คือโมเมดคูดุสนะครับพร้อมที่จะลงเล่นในเกมนัดนี้ในขณะที่ไนจีเรียของอิซิโมกตนะครับออสกุซินเอโกโบเอ็นนะครับผมดูแล้วดูพร้อมนะอเล็กซ์อีโวบี้เนี่ย ติดโทษแบนแล้วก็วิเฟตเอนเดดี้เจ็บนะครับแต่ว่าที่เหลืออยู่กันครบเลยครับโอเดนอีกาโล อีเฮียนาโชก็ยังอยู่นะครับโมเสสไซมอนนะครับซามูเอลชุกวูเอเช่ก็ยังอยู่นะครับตรงกลางใช้แฟรงก์ออนเยกาจับคู่กับโจอาริโบดูแข็งแกร่งแข็งแรงเลยทีเดียว เจ้าบ้านกาน่าเนี่ยดูเหมือนจะ ต้องเช็คทางด้านของซูเลมาน่านะครับอาจจะไม่ได้เล่นนะครับมีการบาดเจ็บลืมข้อมูลอีกหนึ่งอย่างนะครับดูแล้วใกล้เคียงกันเหมือนกันแหละครับคู่นี้แต่ว่าผมมองว่าไนจีเรียดูดีมีทีเด็ดมากกว่านะครับโอกาสออกเสมอมีครับแต่หากจะมีผู้ชนะน่าจะเป็นทีมเยือนไนจีเรียนะครับคู่นี้ผมชอบไนจีเรียมากกว่าในขณะที่ กระชับมิตรแล้วกันนะครับฝากไว้ที่ฝรั่งเศสกับไอวอรี่โคสต์แล้วกันนะครับเพราะถือว่าเป็นเกมคู่ใหญ่ที่มาเจอกันก็ลองตัวแหละฝรั่งเศสก็อยู่กันครบแล้วครับคิงซี่โกมานมีหน้าเป้าเป็นอองตงกิสมันแล้วก็คิริยันเอ็มบัปเป้ถือว่าน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับ ตรงกลางกองเต้ป็อกบาลาบิโอนครับพร้อมรบอยู่ที่ว่าจะเปลี่ยนตัวแค่ไหนเท่านั้นเองในขณะที่ไอวอรี่โคสชุดนี้มีเซบาสเตียนฮัลแลนะครับมีเชลมี่โบกาพอได้อยู่ตรงกลางมีฟรองเคซี่มีมิเชลแชรี่รวมไปถึงอิบราฮิมชองกาเล่นะครับแต่ว่าดูแล้วบุกมาเยือนถึงถิ่นตาไก่ด้วยนะครับแล้วก็ยิ่งเห็นอิตาลีตกรอบแบบนี้ตาไก่น่าจะใส่เต็มแล้วครับ เตรียมความพร้อมข่มขวัญข่มขู่ไปเลยนะครับผมมองว่ายังไงตาไก่ฝรั่งเศสดูเหนือกว่าทางด้านของไอวอรี่โคสต์น่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะในบ้านของตัวเองเป็นลุ้นประตูที่2ซึ่งผมว่าทำได้ครับนั่นคือการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลในวันนี้นะครับวันนี้ผมแชมป์ที่คุณลาไปก่อนสวัสดีครับ